คือมันได้หลายเทสละ
หนึ่งสอง action
ตัวฉันอยากกินแกงหอย
สวัสดีเจ้าพบกับหนิงผาบี้ทำได้นะวันเราจะมาลองดูว่าความอดทนของตาต้านี่จะมีหมอกใดเนาะเราจะคิดแต่งว่าวันนี้จะเนี่ยแกงหอยคือนางแบบว่าเป็นคนสั่งเขาอ่ะฉันอยากกินแกงหอยอ่ะคือมันอู้หลายๆรอบมาพออ่ะมันจะลมมาดีก่อนมันจะนิ่งใส่เฮาก่อนเนอะบ่แม่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมาพอกันเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอมันลงมาก่อน ป้าใจจะซ้อมอันนี้อากาศที่ว่าเธอจะเรียกฉันว่าไงฉันอยากกินแกงหอยอะไรอย่างเงี้ยเธอสั่งฉันอะ
อ๋อถ่ายหน้าฉันด้วยเหรอ
ไทยจ้า
ก็ผมฉันอะ
อย่างไรแล้วเตียวไปไหน
ก็ผมไง
ก็ไม่เกี่ยวกับผมก็บอกเนี่ยไหนไหนไม่ได้เกี่ยวพื้นหลังนี่พื้นหลังนี่เออเออเออ
นี่มาดิ
ตัวตัวเป็นอันอีนั่นกะอย่างเงี้ยอีแพงกะตัวอันนี้มันประกาศสลองกับสองปีบัจใจหีแพงนะ
โอเคเอามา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 
อารมณ์แบบตัวนี่อยากกินแกงแค่หอยเนาะ
ตัวเขาอยากกินแกงหอย
ตัวแน่ใจนะว่าจะให้เอาช็อตนี้ออกกล้องไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา
เอ็กเดียวบ่ได้
หูแล้ว
ต้องเป็น action ขนาดนั้นก็ได้แบบ
ตัวเปิ้ลจะกินยำแกงหอย ตัวเขาจะกินแกงหอย
ไม่ใช่หอยหอย
หอย
เออ
ตัวเขาจะกินแกงหอย
เน้นขนาดนั้นแบบพูดปกติ
ตัวเปิ้ลจะกินแกงหอย
อันนี้สวยเอาเอาข้างนี้ไปอีกข้างนี้เปิดอย่างนี้สวย
ตัวเปิ้ลจะกินแกงหอยเอาเอาใหม่เอาใหม่
แล้วตัวจะ
เอาใหม่ เอาใหม่ใหม่
action
ตัวเปิ้ลจะกินแกงหอย
อ้าวแล้วสั่งที่ไหนนะ <laughs> อย่ามามันดิ
ตัวฉันจะกินแกงหอยตัวฉันอยากกินแกงหอย
กับได้ละสวยมากหนึ่งสองสาม action
ตัวฉันจะกินแกงหอย
อยากกินแกงหอยไปหนึ่งสอง
สรุปให้พูดว่าอะไรฉันจะกินแกงหอยหรือฉันอยากกิน
แกงหอยไง
ไทยใหม่สิกดใหม่แล้วก็ลบขว้าง
action
ตัวฉันอยากกินแกงหอย
ก็ก็เอา take เดียวเองหอย
โอ้ย
แค่ take เอวเองด้วยอย่างงูดินอ่ะเรื่องอีกทีเอาเอามุมไหนมุมไหนเอาดี
ตัวฉันอยากกินแกงหอย
ๆอย่ามาแน่กัน
ทำไรตัวทำไรเลย
หนึ่งสองสาม
ตัวฉันอยากกินแกงหอย
action
ตัวฉันอยากกินแกงหอย
กันเสีย
ตัวฉันอยากกินแกงหอย
พูดหอยชัดกว่านี้หน่อยอยากกินแกงหอย
ตัวฉันอยากกินแกงหอย
เอาแบบนี้นะหนึ่ง action
ตัวฉันอยากกินแกงหอย
หนึ่งสองสาม
ตัว ฉันอยากกินแกงหอยแต่คิดว่าได้แล้วเนี่ย
ก็แบบได้แล้วแต่ดังกว่านี้ไงเอาใหม่นะ action
ตัวฉันอยากกินแกงหอย
ได้นะขอดังกว่านี้หน่อย
ตัว รำคาญแล้วนะตัว ตัวไปเพิ่มเสียงเอาไม่ได้เหรอ
ตัวขอมเทคเดียวขอมเทคเดียว ชัวร์ตัวอย่างหงุดหงิดสิ
ก็งงงี้สิเมื่อไหร่
พูดแค่เทคเดียวเองทำไมหงุดหงิดอ่ะขอขอเทคเดียว ฮะบ่ได้เปิดไมค์อ่ะ
เอา
เออ
บอก
เอาไมค์บ่ได้เปิดไมค์อ่ะ
แล้วเธอทำไมไม่ดูเนี่ยคนไทยอ่ะ
เดี๋ยวหมดโอเคโอเคเอาใหม่อีกรอบขอดีๆเลยแบทให้จะหมดแล้วหนึ่งสอง
ง่าว
action
ตัวฉันอยากกินแกงหอยตัวฉันอยากกินแกงหอย
หนึ่งสองสามพูดดังกว่าเมื่อกี้
ตัวฉันอยากกินแกงหอย
เอามา หายใจมาเอาพลังออกมาค่ะเดี๋ยวของนั่นจบตัวกินข้าวแล้วเหรอไม่
ตัวรอบนี้ไม่ได้คือไม่ถ่ายแล้วนะนี่พูดจริงอะคือมันได้หลายเทสละ
หนึ่งสอง action
ตัวฉันอยากกินแกงหอย
พร้อมหรอม
ตัวฉันอยากกินแกงหอย ตัวฉันอยากกินแกงหอย
มันโทนเดียวกันตัวฉันอยากกินแกงหอย
ตัวฉันอยากกินแกงหอย
เริ่มไม่สั่งละ เอาใหม่
กูบอก ไม่ไหวแล้วตัวไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วตัว
ไม่หยัง ยังได้มาเอาแล้วอ่ะตัว
ตัวมามันได้ถ้าเติมเหมือนตัวแกล้งค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้จะไปลืมกดไลค์กดแชร์และอยากให้ทดสอบความอดทนไอ้อย่างแหมจะไปลืมคอมเมนต์มานะเจ้าสวัสดีเจ้า